ของเราก็ก็เลยไปที่บ้านกกอกหน่อยนะครับคุณธิติยานจันทนภูผาตอนนี้ทราบว่าอยู่ที่บ้านกกอกแล้วนะครับ
เออ
คุณธิติยานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณรัชนีคุณกัมพูค่ะตอนได้ยินชัดเจนค่ะได้ยินชัดเจนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านลุงพลนะคะที่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะลุงพลไม่อยู่นะคะไป
อืม
อ่ะ
ที่กรุงเทพมหานครซึ่งลุงพลนะคะก็ได้บอกว่าจะไปฟังการแถลงความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยด้วยตัวเองค่ะซึ่ง
ครับ
อืม
ก่อนที่ลุงพลจะเดินทางไปอ่ะนะคะทางทีมข่าวก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับลุงพลค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันนะคะ
อืม เหมือนฝนตกเลยเนาะ
อืม
ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะก็ทางทีมข่าวค่ะตีห้าครึ่งเลยค่ะไปเคาะประตูบ้านลุงพลนะคะก็ได้มีโอกาส พูดคุยกับลุงพลก่อนที่ลุงพลจะเดินทางไปกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลุงพลนะคะจะเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปร้องเรียนกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนะคะหลังจากที่ลุงพลนั้นถูกปลอม เฟซบุ๊ก ค่ะและมีการตัดต่อภาพของลุงพลนะคะซึ่งก็เข้าข่ายกับ การหมิ่นสถาบันค่ะลุงพลนะคะได้พูดถึงการที่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงความคืบหน้าคดีในช่วงบ่ายคันนี้ค่ะว่าอยากจะให้แถลงตัดผู้ต้องสงสัยออกนะคะเพราะว่าตนนั้นถูกแม่ของน้องชมพู่สงสัยทำให้สังคมนั้นได้ตัดสินตนไปแล้วค่ะซึ่งลุงพลนะคะก็จะไปฟังการแถลงข่าวด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงลุงพลกันค่ะ
ได้ได้เขาเรียกได้สิทธิ์ได้สิทธิตรงนั้นกลับมา เพื่อที่จะ ดำรงชีวิตต่อไปก็คือ การทำงานหรือแม้กระทั่งการเข้าสังคมต่างๆมันจะต้องมันจะต้องดำเนินการต่อไป ซึ่งก็ก็หวังว่าท่านน่าจะ พูดประเด็นนี้ด้วยเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคนที่ที่สงสัยมาโดยตลอดที่พ่อแม่เขาเคยสงสัยเพราะว่า สังคมเขาได้ตัดสินไปแล้วก็เหมือนกับลุงเนี่ยสังคมได้ตัดสินไปแล้ว ถึงแม้ว่าตำรวจ ท่านจะบอกว่า ท่านไม่เคยสงสัยในตัวลุงเลย อันนี้ท่านพูดบ่อยมากผมจะเข้าไปไป อย่างล่าสุดที่ไปมุกดาหารท่านก็พูดเหมือนกัน ท่านบอกว่าตำรวจไม่เคยสงสัยในตัวลุงและไม่เคยพูดว่าสงสัยสงสัยลุง ตำรวจจะพูดอย่างนี้แต่ไม่เคยพูดออกสื่อครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าสื่อสื่อสื่อเข้าไปทำข่าวเนี่ยผมก็อยากให้ท่านพูดประเด็นนี้ด้วยเรื่องอ่าเรื่องของลุงเนี่ยอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยคือเน้นเรื่องของตัวเอง ของคนอื่นเนี่ยถามมาเป็นห่วงมาเป็นห่วงครับแต่ก็อยากจะให้เคลียร์ทุกประเด็น
ค่ะก็ สอดคล้องกับนายชาญหลาโพนะคะคุณตาคุณตาของน้องชมพู่ค่ะที่อยากจะให้ทางตำรวจนั้นแถลงตัดประเด็นผู้ต้องสงสัยออกค่ะเพื่อที่ครอบครัวจะได้กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมไปฟังเสียงคุณตาชาญกันค่ะ
ท่านแถลงต้องออกในทิศทางที่ดีแน่ๆอืมถ้าหากว่า ท่านแถลงออกไป ครอบครัวของเราในในครอบครัวของเราอย่างอย่าง ลุงพลที่ว่า น้องเขาสงสัยนะเออน้องเขาสงสัยนะถ้าหาก ถ้าหากว่า ไม่ได้สงสัยแล้วเออทางตำรวจเขาว่าไม่เป็นไรไม่ได้สงสัยทำนองนี้นะอืม แล้วก็มันจะดีขึ้นเยอะ อืมพี่น้องจะได้ถูกกัน ตากับลูกก็จะได้ถูกกัน ในนี้มันตอนขณะนี้ตอนนี้มัน ตาก็ไปไปฝั่งไหนก็ไม่ได้อืมเขาก็ด่าเขาก็ว่าเขาก็ด่า ตาก็ อยู่บ้านตาแต่ถ้าหากว่า อย่างท่านพูดนั่นแหละ ถ้าอย่างตาพูดนั่นแหละถ้าหากว่า คนที่สงสัยก็ก็หลุดไปอืมทำนองนี้แล้วตาก็จะดีใจครอบครัวเราก็จะดีใจจะกลับหันหน้าเข้ามาหากันเหมือนเดิม
ค่ะในส่วนของทางด้าน คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะเมื่อเช้านี้ทีมข่าวก็ได้เดินทางไปที่บ้านของพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะแต่ว่าบ้านยังปิดเงียบค่ะก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะแต่ว่าจากการพูดคุยกับชาวบ้านที่บ้านกกอกค่ะหลายคนบอกค่ะว่ายังไม่ทราบนะคะว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าคดีของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะแต่หลายคนเมื่อทราบว่าวันนี้จะมีการแถลงความคืบหน้าคดีก็แบ่งออกเป็นสองความคิดเห็นค่ะก็ความคิดเห็นแรกนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรคืบมากนักเพราะว่า ผ่านมากว่าสี่เดือนแล้วอ่ะนะคะหาก รู้ตัวคนร้ายนี่ก็น่าจะจับได้แล้วแต่ชาวบ้านก็บอกค่ะว่าก็ยังดีกว่าที่ทางตำรวจนั้นไม่บอกความคืบหน้าคดีอะไรเลยเพราะว่าถ้าจะว่าไปตั้งแต่เกิดคดีขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะยังไม่มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเลยนะคะในอีกมุมนึงค่ะชาวบ้านก็บอกค่ะว่าก็น่าจะมีอะไรคืบหน้าบ้างค่ะคุณรัชนีคุณกำภูคะ
ครับคุณธิติยานครับการที่ตำรวจไม่ได้บอกอะไรชัดเจนเกี่ยวกับคดีไม่แถลงออกสื่ออะไรต่างๆมันมันเกิดผลกระทบอะไรครับทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันดูแย่หรือยังไงหรือว่าพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยกับลุงพลนี่เขาเขาไม่เข้ากันเลยเหรอฮะปัจจุบันหรือยังไง
อืม
ค่ะจากการที่ได้พูดคุยกับลุงพลและคุณตาเมื่อเช้านี้อะนะคะก็ตั้งแต่ที่มีลุงพลถูก คุณแม่ทางน้องชมพู่ออกมาพูดว่าอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยอันนี้นะคะประเด็นก็ทำให้ครอบครัวนั้นมีความแตกแยกกันนะคะซึ่งอย่างที่คุณตาได้กล่าวไปอะค่ะว่ามันทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวนั้น แตกแยกไม่อบอุ่นเหมือนเดิมอย่างคุณตาจะมาบ้านลุงพลก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวทางนี้ก็จะไม่พอใจนอกจากนั้นค่ะชาวบ้านก็ยังแบ่งเป็นหลายกลุ่มด้วยซึ่ง
อืม
อืม
ก็อยู่กันคนนี้ชอบคนนี้เหมือนเหมือนแบ่ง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 ฝ่ายกันนะคะ
อืม
ครับ
อืม แล้วแต่จะเชียร์ใครประมาณอย่างนั้นนะเพราะความไม่ชัดเจนทางคดีนี่เองนะคะ
เออ ครับ เอาละฮะเดี๋ยว
ค่ะ
คุณธิติยานก็จะอยู่
ค่ะ
อยู่บ้านกกอกไป
ค่ะ
เพื่อที่จะรอฟังว่าทางผบ.ตร.จะแถลงยังไงถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ทีมข่าวสำนักข่าวไทยนะคะก็จะติดตามบรรยากาศที่บ้านกกอก
อือฮึ
วันนี้ค่ะซึ่งเป็นวันออกพรรษาด้วยก็คาดว่าประชาชนจะไปวัดกันเดี๋ยวเราจะตาม
อืม
ไปดูบรรยากาศวันนี้มาให้ทางคุณผู้ชมได้
ค่ะ
ครับ
ชมค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
เอาละครับขอบคุณคุณธิติยานครับ
จ้ะ
บางทีเราก็ เเนี่ยคุณธิติยานเล่าให้ฟังก็บอกว่าชาวบ้านก็กลายเป็น เป็นความแคลงใจกันน่ะ
ฝักเป็นฝ่ายด้วยอืม
เป็นฝักเป็นฝ่ายฝั่งนี้เชียร์ฝั่งนี้ฝั่งนี้เชียร์ฝั่งนี้
ค่ะ อา
มันกลายสภาพเป็นว่าชาวบ้านเขาไม่อยู่สุข
อา อ่ะ เดี๋ยววันนี้ชัด
จากคดีนี้คดีเดียวใช่ไหม
เนาะ วันนี้น่าจะชัด
บางทีสื่อก็เลยต้องทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง
ใช
นะค่รับทำด้วยความรอบคอบแล้วก็ทำเท่าที่มีเรื่องให้ทำหรือว่ามีประเด็นให้ทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ